บ่อหนองคาย
มือช่างนี่เช้าได้ 125 ปอนด์
ร่องน้ำน้ำเงินพรพระสวยครับอำเภอเมืองหนองคาย
ช่างตอนบ่ายได้ 125.8 พอดีแบกน้ำหนักกันประมาณ 8 ขีด
ซึ่ง เทพหงทองกองนางนายหัวก็นุ่นแหละครับ มหาลัยลำปางครับเขลางนคร
เอาละเว้ยกรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณบีบแต่แป๊บปล่อยเรือเที่ยวนี้ออกมาคู่ชิงชนะเลิศภายในจังหวัดหนองคายร่องน้ำแดงในนามของเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างจากเทศบาลตำบลกองนางอำเภอเมืองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายใส่กับเรือพรพระสวยชุมชนยอดแก้วส่งกระร่วมแข่งขันบอกว่าจัดอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเปิดผายแรงต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างจี้ขยับขยี้ตีแหลกขึ้นมาตีแหลกขึ้นมาน้ำแตกกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏปลากายปลาสวายเทโพจโดปลาช่อนหลีกทางไปเลยจ้า
เอาละไว้ดูสิมาศึกภายในไม่แพ้ไม่แพ้โอเพ่นเหมือนกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพของน้องสีก่อสร้างต่างคนต่างนี้เรือดีเรือดีล่องน้ำน้ำเงินในพรพระสวยไม่ยอมไม่ยอมไปต่อไปเต้พ่อแม่มีอะไรแต่ก็เต้เป็นการฟัดกันมาเรือดีเรือดีจนแก้วพรพระสวยเปิดไปมาแรงแสงนำมาแล้ว
อ๋อเราไว้หลังจากทั่วไปไทยเรามันนะครับภายในก็มันไม่แพ้กันถ้าอยากจะมันก็นี่ต้องซื้อมะพร้าวซื้อถั่วมากินกันแล้วไว้ข้าในลืมเป็นลืมตายผายกันออกมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างเคาะเคาะเคาะเริ่มหมดเริ่มเสร็จเริ่มเสร็จขึ้นมาไว้ไงนะเทพพรพระสวยพรพระสวยอยู่ร่องน้ำกันเต็งจ้าเต็งจ๋าแล้วกันขนาดนี้ขนาดนี้ทั้งสองลำอย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าหมดนะก็แล้วกันแต่ที่สำคัญผู้ภาคจะหมดแล้วโว้
เอาหมดไปที่ไหนเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มจะแสงขึ้นมาหอนพระสวยหอนพระสวยว่าอย่างไงคู่กี้สูสีแดงหรือน้ำเงินดูเอาเถิดพี่น้องเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างจะหนีแล้วจ้
ย
บอกว่าเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างขอเก็บชัยชนะในเที่ยวเรื่องชิงความได้เปรียบร่องน้ำแดงเปิดไผ่แรงแซง
า
หนี
เปิดไผ่แรงแซงเปิดไผ่แรงแซง
หนี หนี
เปิดไผ่แรงแซง
หนี
อ้าว
เอาไฟดันน้ำมันสัตว์แล้วนี่
หยุดเฉยๆเลยพอ
เทพหงทองสิงห์ก่อสร้าง
เอา ก็
หิ้วพรประสวยไหล
เข้าเส้น
เข้า
เส้นชัย
ชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำ แดง
รับในนามของเรือเทพหงทอง
หงทอง
ครับและ
สิงห์ก่อ